สวัสดีครับมินโฮเทรดเดอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับ ว่าจะ นำตัวเองไปสู่เงิน เยอะได้ยังไงนะครับ ด้วยการลงทุนที่ อ้าวดีดขึ้นเฉยเลยนะครับ ผมกำลังจะกดลงนะครับ ด้วยเงินทุนน้อยนะครับสมมุติว่า เพื่อนๆมีอยู่แค่100เหรียญนะ100เหรียญ แล้วเพื่อนๆตั้งใจทำกำไรอยู่ที่ วันละ 10% ของพอร์ต ก็คือวันละ10เหรียญนะครับ อันนี้คือความตั้งใจว่าจะทำให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่ได้เท่าที่ไหว อันนี้ผมจะคิดแค่ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ลงทุนที่ สัก 5% ของพอร์ต 5% ของพอร์ตนะ สมมติว่าชนะรวดเนี่ยอันนี้ผมจะนับการจ่ายที่ 80% นะครับ ก็คือ 85 40 นะครับ จะเท่ากับว่าไม้แรกเนี่ยมา1ไม้เพื่อนๆจะได้กำไรมาที่4เหรียญถูกไหม4เหรียญเพื่อนๆเทรด3ไม้ชนะรวดก็จะเป็น12เหรียญ12เหรียญ ถูกไหมฮะถูกต้องนะ12เหรียญนะครับ นั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆมีกำไรที่ เกินเป้าไปละ2เหรียญ แต่ก็เป็นเรื่องที่ยากนะถ้าเกิดว่าจะชนะให้ได้สัก3ไม้รวดเนี่ยนะครับ แล้วสมมติว่าเพื่อนๆทำกำไรได้3ไม้ แต่ว่า ไปแพ้สักไม้หนึ่งเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลบไป5เหรียญถูกไหมครับ ลบ5เหรียญเท่ากับว่าวันนั้นเพื่อนๆจะเหลือกำไรเพียงแค่7เหรียญถูกไหม เหลือกำไรเพียงแค่7เหรียญ แล้วถ้าเพื่อนๆแพ้อีก สมมุติว่าชนะ4ไม้แล้วแพ้2 5 4 20นะครับชนะ4แพ้2ก็ยังคงเอาเวทแล้วครับ ก็จะเหลืออยู่ที่10เหรียญนะครับ5 4 20นะ ก็ลบ10นะครับ2ไม้ที่แพ้ไปนะก็เหลืออยู่10เหรียญนะครับ โอเคนี่ก็ยังว่าถึงเป้าอยู่นะยังว่าถึงเป้าอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีวันไหนที่เพื่อนๆเนี่ยชนะ2แพ้3ล่ะ15ลบ8เพื่อนๆก็จะติดลบอยู่ที่7เหรียญเหมือนเดิม แน่นอนว่ามันต้องเจออยู่แล้วมันต้องเจออยู่แล้วนะครับเหตุการณ์แบบนี้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะบริหารความเสี่ยงได้มากขนาดไหน สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ย ตั้งเป้าไว้ที่วันละ10เหรียญ คือ 10% ของพอร์ตก็คือ10เหรียญนะครับแล้ว ใน1เดือนเนี่ยคือ มันสรุปแล้วคือมันไม่ได้จริงๆนะครับมันไม่ถึงจริงๆนะ อันนี้คือคิดค่าเฉลี่ยในวันที่เราทำกำไรได้ไม่ถึงเป้าแล้วก็ วันที่เรากำไรน้อยหรือว่าวันที่เราพ่ายแพ้ด้วยนะครับนี่คือรวมแล้ว ตีค่าเฉลี่ยมา จะเหลืออยู่ที่ สัก 7% ก็แล้วกันนะสัก 7% นั่นเท่ากับว่าเพื่อนๆทำกำไรได้7วันละ 7% ใน 1 เดือนเนี่ย 7% ของ 100 เนี่ย ก็จะเท่ากับ7เหรียญถูกไหมฮะเฉลี่ยวันละเอาแค่6ก็ได้เอาแค่6นะเอาแค่ 6% นะครับจาก 10% ที่ตั้งเป้าไว้ เพื่อนๆได้แค่เพียงแค่ 6% เดือนหนึ่ง เพื่อนๆจะเติบโตเท่าไหร่ สมมติว่าเทรด20วัน เทรด20วันนะครับแต่ว่าเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะเทรด30วันนะ มีหลายคนเนี่ยเทรดทุกวันนะครับเทรดทุกวัน แล้วสรุปว่าเพื่อนๆทำกำไรได้วันละ6เหรียญเอา30วันเลยนะ30วันเพื่อนๆจะได้180เหรียญนะครับนี่เฉพาะกำไรนะครับเฉพาะกำไรนะ ตั้งเป้า10เหรียญแต่ สรุป30วันตีค่าเฉลี่ยเหลือเพียงแค่ 6% ต่อ1วัน เพื่อนๆจะได้กำไรอยู่ที่180เหรียญนะครับ บวกกับเงินทุนก็จะเป็น280เหรียญนะ นี่ครับเป็น280เหรียญเห็นไหมเงินทุนเพื่อนๆเติบโตขึ้นแล้วนะครับ แต่เดือนต่อไปเนี่ยเพื่อนๆทำกำไรใหม่อีก เพื่อนๆจะมาทำกำไรเพิ่มอีกวันหนึ่งเนี่ย สัก 10% เหมือนเดิมนะก็คือ28เหรียญนี่ครับโอ้โหดูเยอะขึ้นนะ ดูเยอะขึ้นนะครับดู28เหรียญแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ28เหรียญของเพื่อนๆเนี่ย มันเหลือเพียงแค่ 6% เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 6% ของเงิน280เหรียญนี่มันเท่าไหร่63ก็จะเท่ากับ18นะครับ เดี๋ยวนะ6 12นะครับ200ก็จะเท่ากับ12เนาะ แล้วก็อีก 80% เดี๋ยวนะ6% ของ80ก็จะเท่ากับ82 16ประมาณ 4.8 นะ 4.8 ก็จะเหลือประมาณ 16.4 นะครับ 16.4 ก็จะประมาณนี้ต่อวันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้กำไรอยู่ที่ 16.4 ต่อวัน คูณ 30 อันนี้ชนะแค่ 6% ต่อวันนะครับตีค่าเฉลี่ยคือจะเอา 10% แล้วมันได้แค่ 6% เพื่อนๆจะได้492เหรียญบวก เงินทุน280เมื่อกี้เห็นไหมฮะ2เดือนเพื่อนๆได้772ว้าวขึ้นไหมฮะ เยอะขึ้นอันนี้ ลงเงินทุนด้วย5เหรียญนะครับ แน่นอนว่า มันอาจจะไม่ถึงเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีความรู้ในเรื่องของทักษะแนวรับแนวต้านแล้วก็ เบสิกของการเทรดดีและแน่นพอแล้วเชื่อว่า น่าจะไปถึงได้ไม่ยากนะครับ หาจุดที่เป็นตัวเองให้เจอนะครับแล้วก็ พยายาม ดึงจิตวิญญาณจากการเทรด demo เนี่ยเอาไปใช้บัญชีจริงให้ได้นะครับ เพราะว่า มันสำคัญมากนะครับ หลายๆคนสูญเสียความเป็นตัวเองในการเทรดบัญชี demo ไปนะครับ เมื่อลงสนามจริงนะ เสียความเป็นตัวเองไปนะครับ แล้วพอถึง จุดที่เราคุ้นเคยในการเข้าออเดอร์แล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เราเข้าออเดอร์ได้ เพราะว่า เงินจริงเรามีความสูญเสีย แน่นอนว่ามันเกิดความลังเลเกิดขึ้น และความลังเลเนี่ยนำมาซึ่งความสูญเสียมโหฬารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็ ต้องตัดจุดนี้ออกไปให้ได้นะครับ แล้วก็เอาจิตวิญญาณของ นักเทรดเดอร์มืออาชีพที่ มืออาชีพอะคือเขาไม่กลัวอยู่แล้ว เขาไม่กลัวได้ เขาก็ไม่กลัวเสียอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาคุ้นเคยกับ pattern กราฟที่วิ่งในลักษณะต่างๆ แล้วก็หาจุดเข้าที่เป็นตัวของเขาได้ดี ดีพอสมควร นั่นจึงเป็น ที่มาว่าทำไมเขาจึงเข้าออเดอร์ได้ เพราะว่าเขาไม่มีความกลัวละ ความกังวลเขาก็ไม่ค่อยมีแล้ว มาถึง pattern ที่เขาชัดๆเนี่ยเขาก็กดแค่นั้นเอง แต่มือใหม่อย่างเราเนี่ย แน่นอนว่า กว่าจะทำกำไรได้เนี่ยเราต้องเอาชนะ ความกลัวของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ เอาชนะความสูญเสียตรงนั้นให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปสู่เทรดเดอร์มืออาชีพที่ทำกำไรได้อย่างยั่งยืนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ นี่คือ เงินจาก 100 เหรียญนะครับ แล้วก็ทำกำไรเพียงแค่ 6% นะ 6% ต่อเดือนนะครับ 100 เหรียญ เราเทรดไม้ละ 5 เหรียญ แพ้สัก 3 ไม้เราก็หยุดนะครับ ถ้าชนะ 3 ไม้รวดก็หยุดเหมือนกันเนาะ ถ้าชนะ 4 แพ้ 2 หยุด ชนะ 3 แพ้ 1 หยุด ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็จะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับ มีวินัยให้มากๆนะ เดือนที่ 2 เพื่อนๆจะทำกำไรได้ 772 เหรียญจาก การทำไรเพียงวันละ 6% นะครับ 30 วันนะ อันนี้นับ 30 วัน แล้วถ้าผมนับอย่างง่ายแล้วกัน บางคนเนี่ยแนะนำว่า ให้เทรดเพียงแค่ 20 วันนะครับ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์นะ เพียงแค่ 6% ของ 100 ก็จะเท่ากับ 120 นะครับ 120 เหรียญนะ บวกกับ 100 ก็จะเท่ากับ 220 นะครับ แล้วก็ 6% ของ 220 ล่ะ อ๋อ ก็คูณ 2 เข้าไปเนาะ 6% ของ 220 ก็จะเท่ากับ 12 แล้วก็อีก 20 6% ของ 20 เหรียญก็จะเท่ากับเท่าไหร่วะ 1 6% ของ 10 เหรียญมันก็เท่ากับ 0.6 บวกอีก 1.2 นะครับ บวกอีก 1.2 ก็เป็น 13 ก็เป็น 13.2 นะ ประมาณนี้นะ วันหนึ่งนะครับ เดือนที่2นะครับ เดือนที่2นะครับ ที่เพื่อนๆจะทำกำไรได้นะครับ ก็จะเป็น 264 บวกกับ 220 เห็นไหมฮะ ว่าเติบโตเป็น 484 เหรียญ 15,000 แล้วนะครับ เนี่ย 15,000 แล้ว คูณ 32 เนี่ย 15,000 แล้วนะครับ 15,000 แล้วนะ แล้วถ้าเดือนที่3เนี่ย เพื่อนๆยังคงเดิน พอร์ตเหมือนเดิม ก็คือทำเป้าวันละ 10 เหรียญ แต่ว่าได้แค่ 6% วันละไม่ใช่ 10 เหรียญ วันละ 10% ของพอร์ต ก็คือประมาณ 48 เหรียญ อุ้ยดูเยอะขึ้นมากเลยนะครับ แต่ว่ามันได้แค่ 6% จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เท่าไหร่ 106 คูณ 4แล้วก็ 8% ของ 6% ของเงิน 8 เหรียญนี่มันได้เท่าไหร่วะ 1% 0.6 เดี๋ยวนะครับ 24 นะ 0.6 คูณ 8 ก็ได้ 4.8 นะครับ ไอ้เมื่อกี้มันเท่าไหร่วะ 4.8 บวกกับ เท่าไหร่เมื่อกี้ 24 นะ บวก 24 นะครับ 24 เฉลี่ยวันหนึ่งเพื่อนๆจะมี เงินจาก 484 ก็คือ 6% ของ 484 นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะ คูณเท่าไหร่วะ คูณ 20 คูณ 20 นะครับ นั่นเท่ากับว่าเดือนที่3 เพื่อนๆจะกำไรอยู่ที่ 576 บวก เงินทุน แล้วก็กำไรใน 2 เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ย เดือนที่3 เพื่อนๆจะมีกำไรอยู่ที่ 1,000 เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เงินเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนี่ย หลักหน่วยนะ แค่ 6% ของพอร์ตเนี่ย 20 วันต่อการเทรด 1 เดือนนะครับ เทรด 20 วัน เพื่อนๆจะได้กำไรประมาณนี้นะครับ 3 เดือนนะ นี่ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ 6% เนี่ย ของ 1,000 ก็คือ 60 เหรียญเนาะ 60 เหรียญเนี่ยถูกแล้วนี่ไง 60 เหรียญนะครับ ก็จะ ทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ว่าเฮ้ยอย่าดูถูกไอ้เงินจำนวนน้อยๆนี่นะครับ เงินจำนวนแค่ 5-6% ของพอร์ตเนี่ย สร้างความเติบโตให้เราเนี่ยได้มหาศาลพอสมควรนะครับ แล้วถ้าเรามีเงิน 1,000 เหรียญ เรา สมมติว่าแค่ 1,000 นะ แค่ 1,000 เหรียญห้วนๆนะ เราได้แค่ 6% วันละ 60 เหรียญนะครับ คูณ 20 เราได้ 1,200 นะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยเรามีเงินใช้เดือนละ 30,000 36,000 37,000เลยนะครับ นี่ 38,000นะครับ 38,000นะ ก็ประมาณนี้นี่ยังไม่รวมทุนนะครับ ถ้าเกิดว่า ทบกำไรทบทุนไปด้วยอีกเดือนหน้าก็จะเป็น 2,200 นะครับ เนี่ยเดือนที่ 2 2,200 นะครับ 2,200 ก็เท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทำกำไร เดือนต่อไปเนี่ยวันละ 120 เหรียญเลยนะครับ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่งงเนาะไม่งงเนาะ เพียงแค่ 6% นะครับ จากเป้า 10% ของพอร์ต แต่ว่า ตีค่าเฉลี่ยจริงๆเนี่ยมันได้เพียงแค่เหลือแค่ 6% นะครับ เชื่อว่าถ้าเพื่อนๆฝึกมาดีแล้ว น่าจะไปถึงนะ น่าจะไปถึงได้ไม่ยากนะครับ เป้าหมายเพียงแค่นี้ ผมว่าน่าจะไม่ใหญ่เกินไปเนาะน่าจะไม่ใหญ่เกินไปสำหรับเทรดเดอร์มืออาชีพ ที่น่าจะเอาตัวเองเข้าไปสู่ในจุดที่เรียกว่าน่าจะ เข้าสู่โหมดทำกำไรนะครับ น่าจะไม่ยากมากเนาะ อ่ะโอเคสำหรับใครที่สนใจก็ สนใจเทคนิคของผมนะครับ ผมจะมีเทคนิคที่มันเข้าออเดอร์ง่ายๆ แต่ว่าได้ผลดีนะครับ ได้ผลดีมาก win rate อยู่ที่ 70-80%เนาะ ให้ win rate ตัวเองนะครับ ก็ผ่านการ backtest มาแล้วเรียบร้อย ว่ามันได้ผล ดีจริงๆนะครับ ก็เลย ถ้าใครอยากรู้ว่าเทคนิคอะไรก็ มันมีเพียงจุดเล็กๆนะครับ ที่เป็นเส้นผมบนภูเขาของเรานะครับ ก็ เอาเข้าจริงมันก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ต้องหาความรู้นิดนึง ผมบอกจุดเข้าไปเนี่ยปุ๊บเพื่อนๆสามารถทำกำไรได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็แต่ขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรมาเล่นกันเนาะ วันนี้สำหรับ Mini Trader ก็น่าจะมีสาระความรู้มาให้เพื่อนๆได้ฟัง มาติดตามกันเพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าจะมีอะไรอีกก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย